หลังจากผ่านช่วงนี้นะคะ คือช่วงอัปเกรดโปรแกรมแล้วนะคะ กลางเดือนประมาณกลางเดือนพฤษภาคม สิ่งที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่าการบูรณาการที่แท้จริงจึงเกิดขึ้น ก็คือมาสู่ช่วงบูรณาการชีวิตของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะ จงให้เกียรติพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้ของคุณนะคะ คุณจะรู้สึกอยากอยู่คนเดียวมากขึ้น เพราะว่าคุณเริ่มรู้แล้วว่าเมื่อคุณนิ่งจริงๆ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวปัญญาญาณต่างๆ จึงเกิดขึ้นนะคะ หลังจากนั้นสิ่งที่คุณจะรู้สึกก็คือว่าคลื่นความถี่เก่าๆ คนเก่าๆ ที่ไม่คู่ควรจะเริ่มถอยห่างออกจากชีวิตคุณค่ะ คุณจะเริ่มเห็นสัญญาณอะไรบางอย่าง ที่คุณผิดพลาดที่คุณไม่เข้าใจในอดีตที่คุณเคยใส่แว่นตาอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษหรือกลุ่มใครกลุ่มคนหนึ่งที่มันไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตคุณแล้วอีกต่อไปนะคะ โปรเจกต์เก่าๆอะไรแบบนี้ค่ะ จะถอยห่างออกจากชีวิตคุณ ในขณะที่โปรเจกต์ใหม่ๆ คนใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆค่ะ จะเข้ามาแทนที่ตามคลื่นความถี่ของคุณที่ถูกอัปเกรดนั่นเองนะคะ มันจะยิ่งชัดเจนกับจิตวิญญาณ มันกำลังปรับเข้าสู่การอารายค่ะ กับคลื่นความถี่ของคุณจริงๆนะคะ จากนั้นสิ่งที่คุณจะรู้สึกก็คือว่าความคิดต่างๆมันจะลอยเข้ามาหาคุณค่ะ คุณจะเกิดไอเดียใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ อะไรใหม่ๆที่คู่ควรค่ะ ตามจิตวิญญาณของคุณจะเกิดขึ้นจากสิ่งนี้นะคะ จับสัญญาณตัวเองแบบนี้อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นก็คือว่าทั้งหมดทั้งมวลเมื่อคุณอัปเกรดโปรแกรมใหม่นะคะเนี่ย เจ็ด แปด เก้า ผ่านวันที่ประมาณเลขสองตัวสิบกลางกลางเดือนพฤษภาคม คุณจะเริ่มเนี่ยค่ะกลับมา integrate นะคะ เอาเวอร์ชั่น เอาการอ่า reset โปรแกรมใหม่ของคุณ เริ่มมาสร้างสรรค์ เริ่มมาใช้ค่ะ ให้มันตรงกับพลังภายในจิตวิญญาณของคุณ และที่สำคัญข้อสุดท้ายสิ่งนี้ ยิ่งถ้าคุณนิ่งพอคุณอยู่กับตัวเองพอคุณตื่นรู้จริงๆ คุณจะเริ่มเห็นแล้วค่ะว่าอะไรคือของขวัญที่รักที่จักรวาลเขาส่งมอบมาให้กับจิตวิญญาณนี้ของคุณ คุณจะได้เอาของขวัญนนี้ไปส่งต่อค่ะ และได้ช่วยเหลือผู้คนแล้วที่รัก นี่คือสิ่งที่แบบตื่นเต้นและอยากจะมาแบ่งปันพวกเรามากๆ ดังนั้นจงนิ่งเงียบมีสติอยู่กับตัวเองอยู่กับปัจจุบันขณะนะคะ อยู่กับ flow state ยิ่งคุณนิ่งเงียบแล้วกลับมาอยู่ในคลื่นของ Love Joy Peace พลังงานนี้แหละค่ะที่ทำให้คุณตื่นรู้มี vibration ที่สูงขึ้นอะไรไม่ใช่แล้วอีกต่อไปจะถูกหลุดออกไปและอะไรที่ใช่ที่คู่ควรจะเข้ามา รวมทั้งนอกจากที่คุณได้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว คุณจะได้ส่งสิ่งนี้ช่วยเหลือผู้คนต่อนั่นเอง นี่คือความตื่นเต้นที่อยากจะมาแบ่งปันสุดๆค่ะ เพราะฉะนั้นนี่เลยค่ะ ใครที่ต้องการไปต่อนะ ครูไม่ได้บอกว่าทุกคนนะคะสำหรับใครบางคนที่ต้องการไป ไปต่อที่จะตื่นรู้นะคะ แล้วก็อัปเกรดโปรแกรม แล้วก็ integrate ทุกๆอย่างค่ะ ที่เอาพลังงานออกมาให้คุ้มกับการเกิดมาในชาตินี้ และได้ใช้ชีวิตเป็น legacy เป็นตำนานนะ ส่งต่อสู่โลกใบนี้มาทุกคนนะคะ ครูกำลังจัด challenge ช่วงกลางเดือนนะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤษภาคมค่ะ Step into your power แจ้งก่อนเหลือไม่ถึง สิบสี่ วันแล้วค่ะ ปลุกพลังความมั่นใจจากภายในสู่ตัวตนใหม่ แม้ว่าคุณไม่เชื่อว่าคุณทำได้ก็ตาม เพราะสิ่งนี้ไว้เชื่อมากๆ เพราะคือประสบการณ์เป็น สิบ กว่าปีที่ตื่นรู้ และเอาพลังตัวเองมาฉายแสงทุกวันนี้ค่ะ นอกจากตัวเองตื่นรู้นะคะ อยู่ในคลื่นของ Flow Love Joy Peace ส่งแสงออกมาและยังช่วยให้นักเรียนหลายๆคนค่ะ ส่องแสงนี้และใครหลายๆคนนักเรียนไหวที่ทำตาม เอาแสงนี้ได้ไปแบ่งปันช่วยเหลือผู้คนแล้ว ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการตื่นรู้และเอาพลังที่แท้จริงมันขึ้นมาค่ะ เพื่อให้คุ้มกับการเกิดมาในชีวิตนี้ อยากไปต่อนะคะ ส่องแสงและช่วยเหลือผู้คนพิมพ์คำว่า up ค่ะ มาใน challenge นะ จะได้ลงทะเบียนค่ะ พิมพ์คำว่า up ยู พี เข้ามาในคอมเมนต์นี้เลย และมาปลุกพลังร่วมกันกับครูค่ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สาม วันเท่านั้นค่ะ Step into your power พิมพ์ up เลยค่ะ แล้วเจอกันในวันงาน challenge นะจ๊ะ